ชาวบ้านแตกตื่นพบตะเคียนยักษ์อายุกว่าร้อยปีโผล่กลางคลองภักดีรำไพจันทบุรี คอหวยแห่ซองเลขทะเบียนรถอัญเชิญกลับวัด สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ไปขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนยักษ์กันนะคะ ที่บริเวณประตูระบายน้ำคลองภักดีรำไพช่วงบริเวณพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลเกาะขวางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะ ที่นี่เขากำลังมีการ ทำพิธี นำตะเคียนขนาดใหญ่ขึ้นจาก ลำคลองนะคะ บรรยากาศเต็มไปด้วยผู้คนนะคะมามุงดูต้นตะเคียนขนาดใหญ่นะคะที่ลอยอยู่กลางคลองนะคะผู้คนเป็นจำนวนมากเลยนะคะทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่และก็ประชาชนทั่วไปนะคะต่างให้ความสนใจมากนะคะ โดยนายแดนชัยทองนพคุณผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลเกาะขวาง จังหวัดจันทบุรีนี่นะคะได้เดินทางมาตรวจสอบและดูแลความเรียบร้อยนะคะโดยในขณะ ที่กำลังใช้โทรศัพท์บันทึกภาพพบว่าเกิดเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นนะคะเมื่อต้นตะเคียนนะคะ ที่ถูกกระแสน้ำพัดลอยมาขวางประตูระบายน้ำนะคะส่วนปลายลำต้นกลับลอยหันไปเปลี่ยนทิศ ขึ้น ไปอยู่ในทางตรงนะคะ จนทำให้ต้นตะเคียนสามารถลอยขวางประตูน้ำตามลำคลองและมาหยุดใกล้กับท่าน้ำนะคะ ซึ่งเป็นบริเวณด้านหลังวัดเกาะตะเคียนนะคะทำให้ชาวบ้านที่มายืนมุงดูนะคะต่างพากันส่งเสียงอื้ออึงและก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ ต่อมานะคะชาวบ้านและก็ผู้ใหญ่บ้านนะคะ ได้ลงมติกัน จะอัญเชิญแม่ตะเคียนยักษ์นะคะไปไว้ที่วัดเกาะตะเคียนนะคะเพื่อให้อยู่คู่กับ ต้นตะเคียนทองที่พบที่ลำคลองแห่งนี้เมื่อห้าปีที่แล้วนะคะ โดยได้นิมนต์พระ อธิการวันเฉลิมนะคะเจ้าอาวาสวัดเกาะตะเคียนนะคะมาประกอบพิธีอัญเชิญขึ้นจากท่าน้ำนะคะ พร้อมกับประสาน กับรถมาช่วยยกขึ้นจากน้ำและเคลื่อนย้ายกลับไปที่วัดเกาะตะเคียนนะคะ จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะหลังจากที่ยกต้นตะเคียนขึ้นมาจากคลองแล้วนะคะ มาวางไว้บนสะพานได้สำเร็จพบว่าเป็นต้นตะเคียนมีลำต้นที่สมบูรณ์มากนะคะตั้งตรงตะงานยาวประมาณยี่สิบเมตรนะคะวัดรอบโคนต้นได้ประมาณ สี่ถึงห้า คนโอบนะคะหลังจากนั้นได้ประกอบพิธีอัญเชิญและเคลื่อนย้ายต้นตะเคียนกลับไปไว้ที่ ลานหน้าศาลาการประเรียนวัดเกาะตะเคียนนะคะซึ่งอยู่ใกล้ศาลาประทับ ของต้นตะเคียนต้นแรกนะคะ ซึ่งเขาพบเมื่อห้าปีที่แล้วนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะบรรยากาศนะคะการขนย้ายการอัญเชิญประชาชนและก็บรรดาคอหวย มาดูกันอย่างมากมายเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ แน่นอนนะคะเมื่อมีการอัญเชิญมามันต้องมีรถใส่มาแน่นอนนะคะชาวบ้านนะคะ แห่ส่องทะเบียนรถ บรรทุกที่ขนตะเคียนยักษ์มาเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อห้าปีที่แล้วชาวบ้านเขาก็ส่องทะเบียนรถต้นตะเคียนที่ เคยนำมาไว้ที่วัดเกาะตะเคียนแล้วก็เฮงกันทั้งตำบลแล้วนะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะ รถ ที่บรรทุกแม่ตะเคียนมาไว้ที่วัดเกาะตะเคียนนี้ก็คือหมายเลขนะคะ เจ็ดศูนย์ ศูนย์ห้าห้าแปด จันทบุรีนะคะ แล้วก็หมายเลขรถพ่วงนะคะคือ เจ็ดศูนย์ สองแปดสองห้า จันทบุรีนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะบังเอิญขนาดนั้นนะคะเพราะว่า เลขท้ายสามตัวของรถนะคะ ชาวบ้านบอกว่าไปตรงกับเลขแม่ตะเคียนที่ชาวบ้านขอจากแม่ตะเคียนมานะคะ ตรงกันเดะเลยนะคะเขาว่าอย่างนั้นนะคะทำให้ แผงลอตเตอรี่แถวนั้นขายดิบขายดีนะคะ ว่ากันว่าเกลี้ยงแผงเลยนะคะตัวเลขดังกล่าวนะคะ นี่คือความคึกคักในการขนย้ายแม่ตะเคียนนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ ทั้งยาวทั้งใหญ่นะคะนี่เลยนะคะชาวบ้านก็มาขอโชคขอลาภใครตาดีได้ตาร้ายก็เฮงนะคะนี่เลยนะคะ คนเยอะแยะนี่เลยนะคะเขาก็ มาถูมาลูบมาส่องมา ดูกันนะคะนี่เลยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภแม่ตะเคียน ก็ไปได้นะคะที่วัดเกาะตะเคียนนะคะ อยู่ที่ ตำบลเกาะขวางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะสวัสดีค่ะ